ค่ะ ก็จะมา present ตัวระบบของ จี แอล General Ledger นะคะ แล้วก็ เอฟ เอ Fixed Asset นะคะ ค่ะลำดับแรกก็คือไปสร้าง company ขึ้นมาก่อนนะคะ ค่ะ search ไปที่ company นะคะ ที่ลงท้ายด้วย IES ค่ะ จากนั้นเราก็กด new เพื่อสร้าง company ใหม่นะคะ แต่ถ้าถ้าเราอยากจะ copy company ที่มีอยู่แล้วเนี่ย เราก็คลิกไปที่บริษัทนั้น แล้วก็กด copy แล้วก็ create ชื่อบริษัทได้เลย แต่นี้เราจะสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะคะ หลังจากที่สร้างเสร็จแล้วนะคะ กดกลับออกไป แล้วก็ไปที่ My Setting เพื่อที่จะเปลี่ยนบริษัทนะคะที่เราสร้างมาเมื่อกี้ เป็นบริษัทค่ะ Role Center เนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเป็นอันไหนตามที่เราใช้งานนะคะ แต่อันนี้จะเลือกเป็น Accountant ค่ะ Work Date ก็คือวันที่เราทำงานอยู่นะคะ ส่วน Region เนี่ยเราจะใส่เป็น English สิงคโปร์นะคะ เพื่อที่จะให้วันที่เนี่ยมันเรียงเป็นวันเดือนปีนะคะ ส่วน language นะคะก็ใช้เป็น English United States ค่ะ Time Zone Bangkok Hanoi Jakarta นะคะแล้วกดโอเค